99 99 99วู้99แล้วครับ
99
เฮ้ยบิง
อุ้ย ตีสองทีตีสองทีจุด
พี่เบิร์ด
โอ
ไหน
เอ้า
้
เอาพี่เบิร์ดไม่จุดอ่ะพี่เบิร์ด
จุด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  เอ้าดูกระเดิดรออยู่
ผมคนนึงว่าพี่เบิร์ดรออยู่ พี่เบิ
พี่ก็วิ่งมารับเขา
ร์ด
พี่ไม่นะ
พี่เบิร์ดคิวเห็นคิวนึกว่าพี่เบิร์ดรอจุดอยู่เมื่อกี้คิวก็เลยออก
ไปเลยไปเลย
พี่ก็นึกว่าคิวรอจุดโอ
ไปรอประตู อ้าวพี่เบิร์ดทำไมเราไม่คุยกันอ่ะพี่
้
ช่วงสตาเด๋อแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน ว้ายไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame.com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ UID เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม 3 ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด 100 บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
มาละแล้วผมมาไงตอนนี้ผมมาแบบ 100% แล้วเมื่อกี้ผมมาแค่20
เออ
ตอนที่ไอเลนทักว่ามันวางประตูอะไรของมันนะคิวยังหาประตูไม่เจอเลยพี่เมื่อกี้เนี่ย คิวยังหาประตูไม่เจอเลย
ดีจริง
ไม่ไง
โอ้ด่านที่เราชอบ สุดยอด
ความทรงจำของลีอมลีโอพี่ใส่มาให้มันดูรวยๆสิพี่เบิร์ด
ๆรวยๆเหรอ
ใส่มาให้มันดูรวยๆดิเออนั่นน่ะนั่นน่ะ ค่อยพูดกันรู้เรื่องหน่อย อ้าวพี่เบิร์ดใส่คู่กับไอรันไปใส่คู่กับไอรันไป
แล้วมันมีอยู่พี่มันมีอยู่รันจะเอามาเล่นเล่นไทยเฉยๆพี่
อ๋อ โอ้ไอ้ว่าเขา skin คู่ประตูถัดไปว่ะ น้อยว่ะ
จะได้ออกไหม skin คู่เนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวรันทำให้พี่เบิร์ตตายเสร็จปุ๊บรันก็บอกว่ารันโสดแล้ว
<laughs> เฮ้ย
โอ้ยแกจะไปหา Faro Lady ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยไปหาฟาโรห์เลย
พูดอะไรไม่รู้อ่ะเฮีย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 จริงๆแล้วเราแอบคบกับเอมม่าเราไม่ได้ชอบเธอลาก่อน
บ่ายเขาชอบผู้หญิง
<laughs>
ชอบผู้หญิงเหมือนผมเลยอ่ะผมก็ชอบผู้หญิงนะ
ใช่ เฮ้ยเราก็ชอบผู้หญิงเหมือนกันเฮ้ยเราสองคนนี่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย
ผม
เสียงอะไรไอวี่เหรอ
ไอวี่ค่ะไอวี่
อย่า
ไอวี่เฮ้ยเฮ้ยเสียงหัวใจขึ้นใกล้พี่
ใช่เปล่า
หายไปแล้วหายไปแล้วพี่หายไปแล้วตอนแรกมันอยู่ใกล้คิวตอนนี้มันหายไปแล้ว
อยู่กับหนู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 
โอเคโอเคพี่ปั่นพี่ปั่นพี่ปั่น
เอ๊ะ
คิวหายตัวมันเลยมองไม่เห็นอ่ะ
แต่มันไม่วาร์ปมา มันไม่วาร์ปมามันไม่วาร์ปมาหาคนอื่นมันไปหาคนอื่นมันไปหาคนอื่น
โอ้ หาใครวะ
อ๋อน่าจะเอาคนแผลเดี๋ยว
ตัวมันอยู่ไหนวะ
เขาหาใครอยู่นะ
นั่นไงหาผู้ป่วยหรือเปล่า
ป่วย
เสียงตรงนี้มันดังจังว่าแต่หาตัวไม่เจอเนี่ย
น่าจะหาพี่เบิร์ด
โอ้ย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 จุดผมจุดผมจุดผม
เฮ้ยเอาพี่เบิร์ดเอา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 
พี่เบิร์ด
ทุกคนดวงตาขึ้นทุกคนแบบโดนสีกันหมดแล้ว
อ๋อมันไม่วับ
เขา
อะไรนี่
เครื่อง โซนเครื่องน่าจะหาพี่คิวแล้วตอนเนี้ยเขาจะเอาพี่คิวก่อนไม่ก็โซนเครื่องก่อน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหทุกคน
แป๊บ
งอแง
เนี่ยมี
รอแป๊บ
อยู่อย่างเงี้ย
ตอนนี้ทุกคนต่อวิกกันหมดเลยอะมีวิกกันหมดแล้วตอนนี้
รอแป๊บ
hairpiece เรายังไม่มีเลย
แฮปปี้ ฟาโรเลดี้ไงมีเรียบร้อย
ใช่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  วายแฮไม่โดนลูกศิษย์เลดี้โซลันครับ
แจกเรียบร้อย เอ้ยสุดยอดไปเลยพี่
วุ้ม
โอ้ลูกศิษย์เลลันโซดี้ครับ
ผมแล้วที่เป็น
แอร์พี <coughs>
กำลังจะเผยตัวภายใน3ชู
2
ตืด
1
เล่นสไตล์นักแข่ง ใช่
เอ้ยเผยตัวแล้วเผยตัวแล้ว เอ้ยหาแล้วไม่เจอดิ
เฮ้ยตัว เฮ้ย
หาแล้วไม่เจอดิ
หาไม่เจออุ้ยเขาวางปล่อยผี
เอาปล่อยผี
วิญญาณร้าย
บุก
ไอ้
เมื่อวิญญาณร้าย
วายแฮไม่โดนนะดิ แฮไม่โดนดิปั่นต่อ
ไม่ใช่เซรามูน พี่ขอ5เครื่องพี่
โอ้5เครื่องอะไรก่อน
เออจุงไป
5เครื่องหมดพี่ขอ5เครื่องหมด
วายอันนี้แฮโด
I'm in danger.
นเอาบิงมากูเลย <laughs> หน้านี้มันบอกไม่ไหวแล้วครูบิง หน้านี้หน้านี้
จุ่ม หนึ่งจุ่มหนึ่งจุ่ม
โอ้โหมันบิงใส่พี่เลยอะ
ห้องวีบันเล็กห้องวีบันเล็ก
ยอดพี่เอาบัลเล่นะ
ไปครับคิวออกมาแล้วคิวออกมาแล้ว
โอเค เขาว่าหาใครเขาตรงกลาง
หาคิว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 
หืม
โอเคพี่ 99
ใช่เหรอ
ใช่หาคิวหาคิว
โอ้พี่ ไม่ถึงตาพี่99
ใช่ดูลูกตาพี่ซะก่อน
โดนแน่
อ่าเล่นคน
โดน โดนแน่เออ
ผม
โตแล้ว
มันบอกสักทีนะอีนี่มึงนี่มันหลายทีแล้วอีฟาโรเลดี้
อ้าวพี่ไปนู่นแล้วเหรอ
โดนแน่ผีตรงนี้เนี่ย
โอ้ ย
อืม
เลี้ยงลูกตา99คือเหมือนเลี้ยงลูกเลยเมื่อกี้นะ
<clears throat>
ไม่ได้ช่วยนะไม่ได้ช่วยนะ
บ้าเอ้ย
ไม่ได้ส่วนเหมือนกัน
ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วย
ใครก็ได้ครับตอนนี้ใครก็ได้ครับไอ้ผู้ป่วยเนี่ยไอ้ผู้ป่วยเนี่ยไปตั้งสติก่อนสตาร์ทครับ
เรามาเคลียร์ ฮะ เกี่ยวอะไรกับผู้ป่วยผู้ป่วยเคลียร์ที่วาร์ปเขาอยู่
ไอ้เครื่องของคิวตรงนี้เสียดายว่ะมันเอามันคิวไว้หน้าเครื่องเลยอะ แล้วคิววิ่งไปไหนดีวะเนี่ย
เครื่องกลางใช่สวัสดีน้องมะปางสวัสดีครับ
ยังไม่3 ที5 เลยเครื่องเล่นถอดรหัสยังไม่มา
บิงบังบังบิงบังบังบิงบังบัง
ปิ้งบลงบลิงบงบลิงบงบงบง
บองบงบลิงบงบงบูน
บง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 ปิ้ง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 
ฝากพับไม้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ตรงนั้นเป็นไงบ้าง
อุ้ยแม่มึง
แบะ
ว้าว
100%
เรเดอร์คง
เดี๋ยวจะเข้าข้างหน้าแทนนะครับจะเข้าข้างหน้าแทนนะครับ
ตรงนี้สบายดีครับ
สบายดีนะ
สบายดีครับสบายดีครับ
แห่แล้วสวย
แฮ
ปุ้ง
่
แห่อ้
มาแล้ว
มันชาตีใส่หนูมันชาตีใส่หนู
าว
พี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มันจะแห่มันจะแห่มันจะแห่
ปี๊ดตุ่ม
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเขาจะสิงน้องเดี๋ยวเขาจะสิงน้องวับมาน้องฉีกออกให้
โอเค
เขาวับมาแล้ว
พี่หายตัวเอ้าแม่งหลุดหายตัวว่ะ
โอเค เขาหันมองพี่อยู่หันรอยเท้าพี่อยู่หันรอยเท้าพี่อยู่ผีอยู่ตรงรันนะผีตรงรัน
โอเคครับ
จุ่ม
10 วิ 10 วิ
save ป่ะเด๋อ save ไหม
ยังไม่ save พี่ยังไม่ save
5 4
พี่
พี่ตูนอยู่ตรงไหนอะพี่คิว
3 2 1
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตรงตั้งใจถอดรหัส
เราจะมาแห่เราทำไมในเมื่อ
มันไม่ได้ตามไม่ได้ตามมาคนนึงได้ไหมมาฮิวคนนึงได้ไหม
พี่
กำลังวิ่งไปอยู่พี่
เบิร์ดเป่าไงพี่เบิร์ดเป่าไง
เอาเป่าเป่าเป่าอุ้ยขอบคุณมากเลยครับพี่เบิร์ด
รับเลยรับเลยรับเลย
อุ้ยมีความโอกาสจะเนรคุณครับเนี่ย
เฮ้ยมันหนูพี่มันหาหนู
Amazing กิงกล่องแก้วอ่ะอุ้ยรอดอ่ะรอดโอ้
เอาไปเป็นเปล่า
กอุ้ยก็แค่นั้นน่ะ
แล้วคุณจะเปลี่ยนจากคุณเอมม่า
เขาอยู่บ้านเล็กครับเขาอยู่บ้านเล็กครับ
มาหาเอด้าหรือเปล่า
เขาอยู่บ้านเล็กครับ
เอาบ่ได้
ต้องโซนเครื่องพี่ขอคนเปิดอีกเครื่องเครื่องนึง
ได้เดี๋ยวพี่เปิดให้เลยเดี๋ยวพี่ขโมยโซนเดี๋ยวพี่ขโมยเครื่องให้เครื่องมันอยู่ไหนก่อน
รันดึงหิวให้อยู่ รันชาก่อน
โอ้ย
ไม่มีแล้วโซนนี้ไม่มีแล้วหมด
โอเคอ่ะข้างหน้าพี่เลยข้างหน้าพี่เลย
หนูแล้วน่ะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยเลย
หนูน่าจะโดนห้องใต้ดินแน่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวคิวไปจัดการเครื่องเอง
A few minutes later.
น่าจะทันอยู่นะเครื่อง
มา ผมกำลังขโมยครับจังหวะนี้ได้เวลา Faro Lady ขโมย แม่งเลย
เอ้ยมันมา อ๋อมันเอาเงามาอย่างเดียวเดี๋ยวปัดต่อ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 
ปั่นต่อพี่ปั่นต่อปั่นต่อปั่นต่อเอาละพังพวกปั่นต่อ99 99 99วู้99แล้วครับ
99
เฮ้ยบิง
อุ้ย ตีสองทีตีสองทีจุด
พี่เบิร์ด
โอ
ไหน
เอ้า
้
เอาพี่เบิร์ดไม่จุดอ่ะพี่เบิร์ด
จุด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  เอาดูเดินรออยู่
จูดอะ
ผมก็นึกว่าพี่เบิร์ดรออยู่ พี่เบิ
พี่ก็วิ่งมารับ
ร์ด
ไปเลยพี่บังพี่บัง
เขา
พี่ไม่นะ
พี่เบิร์ดคิวอะเห็นคิวนึกว่าพี่เบิร์ดรอจุดอยู่เมื่อกี้คิวก็เลยออก
ให้ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ก็นึกว่าคิวรอจุดโอ
ไปรอประตู อ้าวพี่เบิร์ดทำไมเราไม่คุยกันอ่ะพี่
้
วายเราไม่คุยกัน
พี่คิวระวังเขาสิงกับพี่เบิร์ดนะเขาส่งผีไป
อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
ได้ เปิดประตูอยู่พี่เปิดประตูอยู่
ตาแดงมีตาแดงมี
ไปเลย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 
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ครับ
ผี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 สิงสิงสิงพี่คิวสิงพี่คิว
เขามาวางกันประตูไว้ครับ
เฮ้ยห่วงรันอยู่ห่วงรันอยู่
ตาแดง
เดิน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 ขึ้นห้องวีเดินขึ้นห้องวี ช่วงนี้เล่นหนักมากกินจังเลยสวัสดีคุณศิลา
เฮ้ยโอเคเขาไปแล้ว
มาเจอกันนะ
เขาเก็บลูกแล้วเขาเก็บลูกแล้ว
อยู่กับพี่อยู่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 พี่
โอเคครับ ก็
ไม่เป็นไรอะเดี๋ยว
ต่างคนต่างนึกว่าแบบอันเนี้ยต่างคนต่างนึกว่าแบบรอจุดกันอยู่อ่ะ
ไปเลยพี่เบิร์ด
หลังแด
<laughs>
ง หลังแดงเอือ
อ้า
เท่าไหร่แล้ว
ว90พี่
ตาแดง60วิ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
ว้ายแฮไม่โดนเอ้าแล้วสองคนนั้นยังไงอะ
ไม่เป็นไรพี่ตาแดงเขายังไม่หมดอ่ะ
ไม่คุยกัน
เอาจะ
ลาก่อน
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเหลือคนเดียวเท่าไหร่แล้ว
มันเป็นความผิดของพี่เบิร์ดไปแล้วโบยความผิดของพี่เบิร์ด
พี่ก็นึกว่าคิวรอจุดเมื่อกี้พี่ก็เลยวิ่งจะไปตามเขา
คิวก็นึกว่าพี่เบิร์ดรอจุดอยู่คิวก็นึกว่าพี่เบิร์ดรอจุดอยู่เมื่อกี้
โอ้ ย ต่างคนต่างไม่อยู่เครื่อง
<laughs> คิวก็แบบ
อยู่จริงๆ
เดี๋ยวเราไปรอที่ประตูดีกว่าแล้วแบบจนกระทั่งมีคนล้มเอ้าไม่มีคนจุดวะอ๋อพี่เบิร์ดหายไปแล้ว
A few minutes later.
โอ้โห
ด่าดีๆที่ลงตัว
ขอร้องล่ะด่านดีๆที่คุณต้องการโรงพยาบาลไว้แซน
มันมากเลยด่านนี้
เขาจะหาว่าเราบ้าทางอ้อมป่ะพี่ รันฟังพี่นะพี่เบิร์ดฟังพี่นะเรนฟังพี่นะ
ไม่เป็นไร
ถ้าคุณทำอย่างนี้ต่อไปคุณจะเป็นบ้าจริงๆนะคะ
อ่ะ
<laughs> ดีไม่ดี
นะเป็นกำลังใจให้
รอบหน้าเราอาจจะเจอเขาวงกตก็ได้นะพี่ป่าวงกตอะไรนั่นน่ะ
ไอ
เจอสนามแข่งม้า
สนามม้าเหรอ
วงกตพี่วงกตสนามมาไม่เกี่ยวอะไรกับวงกตพี่คนเรายอดกันเลย
อ๋อป่าวงกตป่าวงกต
โอ้โหพี่เบิร์ดไม่ไหวนะพี่เบิร์ดไม่ไหวนะพี่เบิร์ดต้องกินยานะพี่นะ
<laughs> ต้องจูนะ
ตรง
โอ้
เออถ้าพี่เบิร์ดทำตัวอย่างนี้พี่เบิร์ดจะเป็นบ้าจริงนะคะ
เขาเกิดตรงกลาง เปียโนเปียโน
มันเกิด
แซ่วะ
เออ
น้ำพุพี่
เรื่องมันเจ้าเรื่องมันอะ ขอแตะหน่อยขอแตะหน่อย
มันเกิดน้ำพุ่งอ่ะ
ได้ได้แม่งูพี่หนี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 แม่งูแม่งูแม่งู
แม่งูแม่ใจ
แม่งูเอ๋
แม่งูแม่ใจ
ย ที่น้ำบ่อไหน
มันจะสาบใครก่อนเอางี้ดีกว่ามันจะสาบใคร
น่าจะสาบพี่น่าจะสาบพี่
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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 ยังไงยังไงสิยังไงสิยังไงสิ
ชิวผมกดชิว กดชิวเวอร์กดชิวเวอร์
ยังไงสิยังไงสิ โอ้โห
ผมกดแบบไหน
มันเอาตัวเดินไปไหนนะมันเอาตัวเดินไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะเอานั่นไงนั่นไงนั่นไง
แม่งูไปแล้วนะ แม่งูไปหาพี่นะแม่งูใหญ่อ่ะตัวใหญ่
อ้าวมาจริงด้วยแล้วมาจริง เขามาจริง
น้ำพุน้ำพุ
น้ำพัวน้ำพุ
โอ้โหแล้วเขาสาบใครวะน่ะโอ้โหสาบสกไกลเลยแสดงว่ามันจะเอามาอ้อมมาดิเธอจะอ้อมเราเหรอ
พี่ไง
ว้ายหมาแม่มึงหมา
ระวัง ขาของฟัน
ว้า
พี่ขอกินหน่อย
อ้าวอิตายโย อิตายโยกุเมนาไซ อิตายโยโอ้
โดนตีซะเลยโดนตีซะเลย
แล้วมันมีหมาอีกหนึ่งด้วยนะประเด็นน่ะ
หนาว
หนีหมดหนีหมด
ทำไมหนูเห็นวง ทำไมหนูเห็นวงแดงๆเอ๊ะ
เออวงแดงคืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
วงแดงคืออะไรอ่ะ
เป็น
นะครับ
passive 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 passive
อ๋อ
มันเพิ่งอัพมาใหม่เหรอ
ไม่ของตัวนี้ตัวนี้
ว้าว
เอ๊ะ
ว้าว
หนูไม่เคยเจอมาก่อนเอ๊ะ
ว้าว
อ๋อวงแดงนี่แมงงูบัก
ว้าวช่วยด้วย ช่วยด้วยว้าวอุ้ยเกือบเกือบเกือบ
บัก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 
อ๋อบักบัก
เกือบเกือบบักวงอ่ะบักวงเกมบักครับ
ใหญ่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 
<chuckles>
เกมดีๆที่ลงตัว
GM เกมคุณบัก เก
แบบนี้เขาก็รู้กันหมดสิแม่งู
มดี เกมดีๆที่คุณต้องบัก
เพราะว่าไม่ได้ข่าวว่าเขา nerf แม่งูเพิ่มนะพี่เบิร์ดหรือว่าเขา nerf เพิ่มป่ะด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาว่ะมันมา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 
ยังไม่เห็นเลยนะ
มันมา หยุด
เออถ้าผิดไม่จำก็คือเขาไม่ได้ nerf ไง
อย่าทำผม อย่าทำผม
ห้องวีห้องอาหารห้องอาหารฮอกวอตส์พี่คิวห้อง
ครับ ครับ
ผมกดยาว
วีห้องอาหาร
โอ้โห
ๆดูไปก่อนอย่าเพิ่งบน
ไม่เอาสลิทลิน ไม่เอาสลิทลิน
ลุกไป
ลินนะดูที่สลิลินนะ
จะเอาสลิทลินจะเอาสลิทลิน
ไม่ได้สลิลินไม่ได้
ว้าว
ตัวปั่นไม่เคยได้ปั่นเลยว่ะเฮ้ย
ไม่เอา พี่เบิร์ด
ตัวปั่นแบบใด
วิ่งเล่นอย่างเดียวเลยคนนั้นอะ
จะรู้อะไร
ไม่ได้วิ่งเล่น
คน
ต้องพี่ 56
ไม่ได้มุสาใครวิ่งเล่นก่อนว้า
เรียน
เสร็จไปแล้วพี่เสร็จไปแล้ว
ว โอ้ย
เขาเรียกว่าขาดเครื่องนึง
พี่ล้มหน้าประตูพี่ล้มหน้าประตูหน้าประตูเลย
ได้พี่ขยะแถวนั้นน่ะ
โอเคโอเค
ถัง
ครับ
แล้วนี่มันวงของ
ขยะเหรอ
อ๋อ
อะไรวงของแม่ยูตัวใหญ่เหรอ
เอ็งจะด่าพี่ว่าพี่ขยะเหรอ
ไม่พี่หนูไม่เคยด่าพี่ว่าขยะมาก่อนเลยพี่
นิสัยไม่ดีวะ มันเป็นบั๊กที่โอ้ยบิงนะบิงมันเป็นบั๊กที่แย่มากอะ
แย่มากแย่มาก
แย่แย่แย่
มันแย่มาก
แย่เลย
ไม่ได้ปั่นเลยไม่ได้เข้าเครื่องไม่ได้ใดๆทั้งสิ้น
ตัวปั่นไม่ได้ปั่น
โจกทั้งเกมไงโจกทั้งเกมอะไรไปช่วย
อุ้ย
อะไรโนข่าวเดี๋ยวพี่มาแก้ให้เด้อ
เอ้า
อุ้ยห
แก้ปีศาจ
เอ้า
นูป้องไม่ทันพี่ขอโทษที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปหาที่ล้มเดี๋ยวพี่ไปหาที่ล้ม
อะไรมาฮิวมาฮิว
ได้ได้ได้
มาฮิวมาฮิวมาฮิว
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
อยู่กลางห้องมาหาในฮอกวอตส์
เดี๋ยวพี่ไปหาที่ล้มพี่หาที่ล้มดีๆ
เครื่องจะ99 แล้วเด้อ
เฮ้ยพี่เบิร์ดเขาปล่อย
เดี๋ยวรออีกเฟสหนึ่งพี่รออีกเฟสหนึ่งรออีกเฟสหนึ่งรออีกเฟสหนึ่ง
มาแนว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 
โอเค
99 99 99อ่ะรอบนี้ผมรอจุดนะรอบนี้ผมรอจุด
โอเค ครับครับครับโอเคครับพี่โอเคครับพี่
เดี๋ยวเราเข้าสองเข้าหนึ่ง
โอ้
เข้าหนึ่งสองสาม
แล้วคิวหลงกับ
โอเคพี่ไปประตูนะ
แล้วคิวหลงกับสีแดงมันดิทีนี้แหละโอ้โห19 วิเลย
ต้องประตูใกล้คิวอ่ะนั่น
เดี๋ยวน้องไปเปิดถังขยะให้พี่
ได้ขยะ
ผมต้องไปประตูฝั่งนู้น
ขยะ
แล้วสีแดงมันแดงไปหมดเลยคิวมองไม่ออกว่ามันเข้าตัวไหนเนี่ย
เล่นรอรับแป๊บนึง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 
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
มันดักไว้หน้าประตูนะมันตัวดักหน้าประตู
หลุมอยู่ใกล้ๆพี่คิวเลยนี่หลุมเนี่ยอยู่นี่เลย หลุมอยู่ห้องมอนิเตอร์พี่หลุมอยู่ห้องมอนิเตอร์
รอจุดนั้นมันเอาตัวตีมันเอาตัวตีเอาตัวแดงตีสวย
สุดยอดพี่โอ้โหโคตรอันตราย
สุดยอดครับ เอาตัวแดงตีพี่
โอ้โหอันตราย
โคตรโหดโคตรอันตรายโอ้ตกใจ
เขาอยู่ประตูนู้นเขาอยู่ประตูนู้นเขาอยู่
ยัง
เอ๊ะ
ประตูนู้นอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
หิวไหมพี่
ทำไม
เราไปประตูก่อนดีกว่าพี่เราไปประตูก่อนดีกว่ายังไงมันก็ตาแดง
อยู่ประตูนู้นกัน
เดี๋ยว
แล้วพี่มันตาแดงมันตาแดง
เออ
เศร้าอะตัวแม่อยู่นี่เปิดทันนะเพราะว่าตัว
กำลังไปเปิดครับกำลังไปเปิดครับ
มันเห็นมันเห็นเด้อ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 
ให้มันเห็นไปเหรอพี่
แต่ทันอยู่ตัวแม่เพิ่งไปตัวแม่เพิ่งไป
ทันดิทำไมจะไม่ทัน
ยังไงก็ทันถ้าเกิดเขาแตกก็
โอ้ยยังไงก็ทัน ก็สู้ๆนะพี่นะ
สู้ๆนะสู้ๆทำไมอีกแล้วอ่ะ
ก็สู้ๆนะ สู้ๆ มาไม่ทันหรอก มันมาไม่ทันหรอกเนี่ยตัวลุ่มเพิ่งเดินตามมาเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
พี่เบิร์ดอย่าพึ่ง
โอ้
ไปก็ได้นี่แน่วู้ฮู้
บาน่ะ
ทำไมอีกแล้วอ่ะ ไล่อีกแล้วเหรอ
คือ
แล้วดีแล้วเหรอ
มันเหมือนจะเป็นบั๊กที่ดีแต่มันก็เป็นบั๊กที่แย่มากคิวมองไฟแดงไม่ออกเลยอะพี่
มองไม่ออก
ไฟแดงมันตีกันไปหมดเลยเมื่อกี้
แย่เลย
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ